แปรงฟันทำยังไงแปรงฟันทำยังไง
A B
พี่ airplane บอกพี่ด้วย
C
หนูจะไปขี่ airplane เหรอคะได้เลยแม่จะพาไปขี่
M
แม่ก็ไปให้ใครไปอีกคะ
B
ป้าปาไปด้วยแล้วให้ใครไปอีกลูก ให้ใครไปคะ
B
ปินก็ไปโอเคค่ะน้องปินแม่ป้าปาจะไปขี่ airplane พี่จะขี่ airplane กับน้องปินไหมคะ น้องปินถามพี่จ๋าเลยพี่จ๋า ขี่ airplane เดี๋ยวปินไหมโอ้ปินแปรงฟันให้ดูค่ะเก่งมากค่ะน้องปินโชว์แปรงฟันพี่จ๋าค่ะเก่งไหมคะอ่ะยิงฟันให้พี่จ๋าดูหน่อยฟันสะอาดได้ยัง ว้าวฟันสะอาด เก่งจังเลยโอ้แปรงฟันเก่งมากค่ะเด็กคนนี้อายุ2 ขวบแปรงฟันเองแล้วค่ะ
A B
ค่ะแม่เห็น airplane แล้วบอกพี่จ๋าดู airplane มีรูป airplane อยู่ตรงนี้นะคะพี่จ๋า เก่งมากอู้เก่งเก่งเก่งแปรงฟันเก่งมาก ขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยฟันสะอาดได้ยัง ว้าวฟันสะอาดมาก อู
นี่่
ค่ะเลสค่ะลูกโทรศัพท์แม่สีเลสใช่ไหมคะ เอาแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันอู้เก่งเก่งเก่งเอาเก่งเก่งเก่งทำเบาๆค่ะทำเบาๆค่ะเอ๊ะ เด็กคนนี้แปรงฟันเก่งชอบแปรงฟันค่ะพี่จ๋าฟันสะอาดมากไม่มีฟันแมงเลยค่ะ ไปเคลือบฟลูออไรด์
แล้ว
<laughs> เคลือบฟลูออไรด์ทุก6 เดือนใช่ไหมคะอู้แปรงฟันเก่งแปรงฟันเก่งมากขอกำลังใจพี่จ๋าในการแปรงฟันหน่อยค่ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ พี่จ๋าถ้าชอบน้องปินแปรงฟัน
A B
ค่ะแอปเปนค่ะพี่จ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องปินหน่อยนะคะกด
A C
subscribe ให้น้องปินด้วยขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไป
หนูจะไปไหน
A B
โอ้หนูจะไปนั่ง airplane แล้วค่ะพี่จ๋าบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
B B B
ไปไหน
A B
นะคะ
A B.